มื้อนี้แม่บ้านสิพาเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่อ่าข้าวปุ้น จัดข้าวปุ้นกันมื้อนี้พี่น้องข้าวปุ้นสองกระสอบนี่เครื่องปรุงเราก็ได้ โอ้คักๆอยู่เด้มื้อนี้เห็นว่าก็ได้เออกำลังล้างอยู่ครับพี่ตำพริกตำขิงตำบักพริกหัวกระชายจะตำตีนเจ้าของเลยล่ะตำแล้วแล้วบัดนี้ก็ลงหม้อพี่น้องกำลังฟดขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ล้วนๆเลยอันนี้ก็รอจักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงพี่น้องน้ำล้างครกโอ้กำลังฟดพี่น้องน้ำเหลืองอุ้ยๆเลยคักขนาดสวัสดีครับพี่น้องกินข้าวปุ้นกันพี่น้องเอ้ยเผื่อน้ำยาตีนไก่ล้วนๆเลยไก่เบ็ดปาดเลยข้าวปุ้นเส้นเหนียวนุ่มเลยคักอย่างขนาดเบิด เบิดกระเป๋อหนึ่งเลยนะกินคนเดียวโอ้โหคักขนาดมามาแซ่บๆนำกันเบิ่งดูเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วกินไอ้กระเพาะปลามันโอ้คักเลยนะคัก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  จานบักใหญ่เบ้อเริ่ม น้ำยาป่าแบบง่ายๆบ้านๆเรา โอ้คัก กินง่ายๆบ้านๆเฮานี่ล่ะ ต้องมีหยังมากมายอิหยัง โอ้คักขนาดพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยา บาดๆเนาะคือตีนไก่ แซ่บคักขนาด มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ แซ่บพี่น้อง